ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ ศาลาแก้วกู่นะครับ เป็นประติมากรรม มือนะฮะล้วนๆนะฮะ มือล้วนๆไม่ได้มีการหล่อนะครับนะฮะ ครับก็จะมีการค่าเข้าบริการนะยี่สิบบาท ถือว่าไม่แพงนะครับ ไม่แพงท่านผู้ชม ไม่แพงเพราะคือหาดูยากแล้วอย่างเขาสร้างมารักษาพื้นที่รักษาต้นไม้ใบหญ้าต่างๆนะฮะถึงจะเสียแค่ยี่สิบบาทเนี่ยยี่สิบบาทเราไม่สามารถทำอะไรได้เลย ตัวเราเนี่ยฮะมาสร้างสิบบาทยี่สิบบาทสร้างอะไรก็ไม่ได้ และนี่เขาสร้างไว้ให้เราชมนะฮะการแสดงต่างๆนะมีภาพ มีภาพแล้วก็จะมีบรรยากาศแล้วก็จะมี การเขียนลายลักษณ์อักษรไว้ สร้างว่าพศเท่าไหร่นะรูปที่กำลังเห็นนี่คือสร้างพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับถือโอ้หลายสิบปีเหมือนกันนะครับนี่แหละฮะเขาเรียกว่าถ้าเรามีความรู้เราก็มาดูนะครับเขาสร้างกันมาเนี่ยหมดเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆเราเสียแค่ยี่สิบบาทเนี่ยถือว่า พิ้วๆเบาๆบายๆนะวินวินนะไม่เยอะมากมายนะก็เป็นวิชาความรู้อย่างหนึ่งแล้วมาดูว่าเขาสร้าง ประติมากรรมต่างๆเนี่ยด้วยฝีมือของท่านนะนะที่สร้างหรือแค่ความคิดนี่ก็สุดยอดแล้วนะฮะไม่ต้องไปคิดอะไรกันเยอะนะครับท่านผู้ชมนี่ถือว่าสุดยอดของวิธีการสร้างนะครับท่านผู้ชมสิ่งดีๆนะมีในประเทศไทยเราอีกเยอะนะที่จะพาเที่ยวพาชมนะครับนอกจากเหลือในสิ่งที่มหัศจรรย์ต่างๆก็ยังมีสรีระต่างๆนะครับ นะให้ได้ชมให้ได้ดูนะฮะใครที่อยากจะร่วมสร้างต่างๆนะเขาจะสร้างนะเป็นตัวเป็นเกล็ดเป็นเขี้ยวเป็นเล็บเลยนะจินตนาการของเขา นะครับ เนี่ยบรรยากาศทั้งหมดเลยนะผู้ชมจะดูสวยนะสวยแล้วก็ดูคลาสสิกด้วยนะครับ แต่ละองค์แต่ละท่านที่สร้างขึ้นมานะฮะเรียกว่าต้องมีจินตนาการแล้วก็สวย นะครับ ก็มีฮะแต่ละภาพนี่ก็มี อันนี้สร้างสี่เจ็ด นะครับ เห็นไหมฮะเขาสร้างเขามีวันที่บอกแล้วก็ดูลายเส้นลายมือเนี่ยถ้าสร้างปีเดียวกันเนี่ย ค่อนข้างที่จะพร้อมกัน นะ ให้บอกให้หาแล้วก็ได้รู้เลยว่าสร้างปีไหน นะครับ นะฮะที่เขาสร้าง นะ สวยๆงามๆประติมากรรมต่างๆนะ ดีกับวัดบางแห่งอีกต่างหากนะฮะ ให้ความรู้เราได้ มีปัญญาให้คิดนะมีสติให้จดจำ
เห็นรังผึ้งไหม
นะ
ที่แขนนะ
นะครับมีคำ เตือนสอนใจเยอะนะมีสติมีปัญญา
อ๋อเงินคำสามแก้ว ไหลมาเทมา อะชาย ที่แปดดอกนะฮะเราจะปล่อยไปแล้ว
เจ็ด เจ็ดจบ
เจ็ดจบ ต้องต่อมาเลย ต้องจุดธูปใช่ไหม จุดธูปแล้วก็พูดไปเลยนะโมสามจบ พูดเสร็จพูดต่อแล้วก็ จบหนึ่งจบแล้วก็ จบแล้วก็ต่อที
คนไทยพูดหอม เจ็ดจบ ไม่ได้พูด
อะไร
ตามทุกอย่างเสร็จแล้วครับทุกอย่างที่เราคาดหวังไว้ก็จะเข้ามาเรื่อยๆครับ
ศาลาแก้วกู่ สี่แปด ตรงนี้สวย เออนี่สวย นี่สวยสมบูรณ์ อันนี้ก็แปลกมีรถด้วย มีคำคมมีสโลแกนฮะอันนี้ปางนี้ครับ นี่สูง นี่เรือที่ท่านข้ามไปใช้ข้ามฝั่งลาวไปมาอยู่ พังแล้ว นี่เป็นเรือ เรือที่อาจารย์บุญเหลือหรืออาจารย์เหลือเราเนี่ยแหละครับที่เขาข้ามฝั่งลาวแล้วข้ามมานี่นะฮะเขาทำประติมากรรมไว้ฝั่งลาวก็มีนะเรือนี้ค่อนข้างจะอายุนี่เยอะนะฮะนี่ผุนะเขาเขาเอาเป็นแบบแล้วเกยตื้นไว้ให้ดู นะครับเนี่ย เรือชีวิตเลยครับเนี่ย สร้างไว้เป็นต้นแบบ